สวัสดีครับ ปลูกป่าปลูกต้นไม้ครับ ต้นแดงต้นกฐินเทพา ดูรกๆแต่ว่าได้ยินเสียงผึ้งบินตอมดอกไม้ดอกหญ้า ก็มีความสุขครับ ก็ปล่อยรกๆนี่แหละ ก็เดี๋ยวดูว่าต้นไม้ต้นไหนที่หญ้ามันสูงเกินก็จะแหวกๆให้ต้นไม้มันได้แสง ที่นี่ปลูกอะไรก็ไม่งามครับ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นหินศิลา ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็ปลูกป่าดีกว่าครับ อันนี้แนะนำเลยครับ ต้นอีซึก ต้นอีซึกครับ ใครกินยอดเป็นมั่ง เขาว่าอร่อย แต่ผมยังไม่เคยกินครับ อันนี้กฐินเทพา ปลูกตั้งแต่ปีหกสี่ จะสองปีแล้วครับ กฐินเทพาก็โตดีครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นแดง ปีนี้ก็ปลูกกฐินเทพาเพิ่ม ปลูกต้นแดงเพิ่มนะครับอันนี้ไม้แดงก็ลงแล้วก็ได้ฝนแตกยอดใหม่แล้วครับ สวยงาม